ปัญญากิตินันท์นะคะ น้ำ เอ เอฟ สิบเอ็ด ค่ะ
รู้สึกยังไงที่ได้มีซิงเกิลแรกในชีวิตครับ
ซิงเกิลแรกในชีวิตนะคะผมบอกเลยว่า คนนึงเป็นมีความฝันเป็นนักร้องเนี่ยมันต้องภูมิใจมากๆอยู่แล้ว ไม่ว่าจะยังไง ซิงเกิลแรกนี่คือเป็นอะไรที่เราภูมิใจสุดๆเลย
อาจจะ
นั่งยืดๆก่อน
ใกล้กับ
ใช่ไหม นั่งนี้แล้วกัน
เออเดี๋ยวนั่งหลังค่อม
ใช่
เอาไปเลยข้างเลย ไกล
มันหิวของกินฮะ
สวย
สวยหนูใช่ไหมคะ
เพลงทั้งหมดสวยทั้งตัวครับ
เฟรม ยังอีก ถ้าพี่ถืออย่างนั้นไปเรื่อยๆจะไม่เมื่อยหรอ
ไม่ครับผมต้องอดทน
สู้ๆนะ พี่เอพี่เอ็กยังไม่หายไม่สบายเลย
แล้วเธอก็เอามาติดพี่ไง
ติดพี่ด้วยเหรอพี่เออยู่ใกล้ๆหนูนะ
นั่งกันอยู่สองคน เมื่อวานพี่ลาไปแล้ว
โอเคครับ กล้อง record ครับเสียงเลยครับ
สวัสดีค่ะ น้ำการกุณปัญญากิตินันท์นะคะ น้ำ เอ เอฟ สิบเอ็ด ค่ะ
โอเคครับรู้สึกยังไงที่ได้มีซิงเกิลแรกในชีวิตครับ
ซิงเกิลแรกนะคะสำหรับเราที่มีความฝันเป็นนักร้องเนี่ยบอกเลยว่าภูมิใจมากๆสำหรับซิงเกิลแรกของหนูค่ะ ปากดีไม่มีที่ไป
เพลงปากดีไม่มีที่ไปเพลงนี้มีที่มาที่ไปยังไงฮะ
ก็พี่โปรดิวเซอร์น่าจะดูจากจากตัวหนู <laughs> จริงๆแล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่เอ่อพี่ผู้บริหารเนี่ยเขาซื้อมานานแล้ว แล้วเขาก็เพิ่งเห็นเขาก็เห็นว่าเราเนี่ยเหมาะกับเพลงนี้เขาก็เลยส่งมาให้แล้วก็เปลี่ยนเป็นจังหวะร็อกค่ะ
สไตล์ของเพลงเป็นแนวไหนครับ
เป็น slow rock ค่ะ เป็นแบบว่าบลูบลูเล็กๆล็อกๆ แล้วก็จังหวะหกแปดนะคะมันก็จะตึกเนิร์ดเนิร์ดตึกตึกหน่อยค่ะ
แล้วมีส่วนร่วมช่วยในการทำเพลงนี้ยังไงบ้างครับ
หนูเป็นคนร้องเพลงนี้ค่ะพี่
ส่วนอื่นมีไหมครับ
<laughs> ส่วนอื่นนะคะ ก็พวก improvise artist ต่างๆ พี่เขาก็จะให้โอกาสเราได้คิดเต็มที่เลยนะคะ ก็ออกมาส่วนมากจะออกมาเป็นตัวของเราเองที่ลักษณะสไตล์การร้องการเปลี่ยนคีย์เปลี่ยนโน้ตเป็นบางท่อนอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาจะให้เราคิดเองค่ะ ก็เป็นส่วนที่เราได้ทำเองเล็กๆในเพลงนี้ค่ะ
โอเค เนื้อหา เอ็ม วี เพลงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เนื้อหา เอ็ม วี ก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เป็นผู้หญิงที่เอ่อเก่งมาก เก่งแต่ปาก แล้วก็เป็นแบบว่าแข็งนอกแต่จริงๆแล้วข้างในเนี่ยเป็นผู้หญิงที่อ่อนไหวเหมือนกับหนูนะคะ ก็ เอ่อพอถึงเวลาเนี่ยเราไปเราไปเจอรูปแฟนเรากับผู้หญิงคนนึง แล้วเราก็ไม่ทันคิดเราก็เป็นคนที่ใจร้อนยังไงก็ สรุปเลยว่า เฮ้ย แกไปมีคนอื่นนะ แก แกแบบว่านอกใจฉันได้ยังไงเลิกเลย แล้วพอถึงเวลาเนี่ยเราก็แบบ เราก็มานั่งเสียใจทีหลังว่าจริงๆแล้วเราไม่น่าตัดสินเขาแบบนั้น เราเราน่าจะถามเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ไปมีใครอะไรเขาอาจจะถ่ายรูปกับเพื่อนๆพอถึงเวลาก็ต้องกลับไปง้อมองแบลไปอีกค่ะ
โอเคครับหลังจากออกมากระแสตอบรับ เอ็ม วี เป็นยังไงบ้างครับ
กระแสตอบรับ เอ็ม วี ค่ะ ก็พอพอโอเคอยู่ค่ะ ก็แฟนคลับก็ช่วยกันดูค่ะ กระแสตอบรับจริงๆก็คือหนูอ้วนค่ะใน เอ็ม วี ค่ะ หนูก็ต้องลดน้ำหนักค่ะ
แล้วมีแบบแฟนๆเพลงชอบไหมครับกับ เอ็ม วี
สำหรับ เอ็ม วี เขาจะชอบพระเอก เอ็ม วี มากกว่าชอบหนูค่ะ ค่ะ
โอเคครับเพลงตรงนี้กับเพลงนี้ตรงกับตัวเองมากน้อยแค่ไหนครับ
ตรงบอกถือว่าตรงพอสมควร เพราะว่าตรงโดยที่เอ่อเนื้อหาเพลงด้วย แล้วก็ตรงที่จังหวะดนตรีสไตล์เพลงการร้อง แล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมเขาก็ดูมาให้ตรงกับเรามากๆเลย ซึ่งเป็นเพลงที่ตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับหนู แล้วก็ คือ มันมันด้วยนิสัยของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือเราเป็นคนที่เสียงแข็ง ดูข้างในดูห้าวๆ ดูกล้านๆดูเป็นเด็กแบบว่า เออแข็งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพลงนี้ก็ดูจะเหมาะอยู่พอสมควร
ภายนอกดูเป็นอย่างนั้นแล้วภายในครับเป็นยังไง
ภายในหนูเป็นผู้หญิงอ่อนหวานค่ะ เป็นผู้หญิงอ่อนไหว ใจง่าย เออ ผู้หญิงแบ๊วๆจริงๆแล้วเป็นเป็นเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ เพียงแต่ว่าด้วยเอ่อ อะไรหลาย ๆ อย่างที่เราเจอมาตั้งแต่เด็กมันก็เลยทำให้เราเหมือนแบบว่ามี character มีกำแพงที่จะกั้นอะไรสักอย่าง ค่ะ
แล้วเคยเจอเหตุการณ์แบบใน เอ็ม วี ในในเนื้อเพลงนี้บ้างไหมครับ
ค่ะก็อย่างเคยเคยออกไปเล่าที่หลายรายการก็คือเราไม่ไม่มีประสบการณ์ทางด้านความรักแบบนี้กับกับกับที่เป็น เพศตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจะมีกับคุณแม่ <laughs> เพราะว่าเราจะเป็นเด็กที่พูดแบบว่าเอ่อพูด พูดไม่ไม่ไม่ได้คิดมาก ไม่ได้คิดว่าเขาจะเสียใจหรือเปล่า ไม่ได้คิดว่าคำพูดเราเนี่ย เออเราพูดออกไปแล้วเขาจะไปแปลเป็นอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเสียใจเวลาได้ยินคำที่เราพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณแม่ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า อาจจะเจอศึก <laughs> จากหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วสำหรับในการถ่ายทำนี่ซีนไหนยากที่สุดในการถ่ายทำ เอ็ม วี ครับ
ซีนจะมีซีนสุดท้ายที่เราร้องเพลงให้เหมือนร้องเพลงง้อพระเอก เอ็ม วี ค่ะ คือพี่โน่ซึ่งเขาบอกให้หนูอะเขิน แล้วมันก็คือยังไงมันมันก็มันก็ไม่เขินพี่ยังไงมันก็แบบ ทำยังไงถึงจะเขินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นกล้องตัวเดียวตั้งอยู่อย่างเงี้ยแล้วหนูก็ต้องมองกล้องหนูก็แบบ เขินซึ่ง what is the เขิน ใช่หนูก็ไม่เข้าใจอะไรคือเขินหนูก็กว่าจะได้ซีนนั้นก็หลายรอบอยู่ค่ะพี่โน่ก็มาช่วยยืนช่วยทำให้เรารู้สึกแบบตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ่ายหลายรอบอยู่ตอนนั้น ค่ะ
แล้วงี้มีซีนไหนที่ประทับใจบ้างไหมครับ
ซีนที่ประทับใจอะค่ะ ซีนที่ประทับใจก็คือซีนที่ได้ผลักผลักพี่โน่ <laughs> ไม่ใช่ว่าประทับใจหรอกคือว่าเออเหมือนแบบว่าอยู่ใน เอ็ม วี เนี่ย เราก็เพิ่งรู้จักเพิ่งจะรู้จักกับเขาแค่ตอนที่แบบมาเจอแล้วก็ถ่ายเลย ซึ่งไม่ได้คุยกันไม่ได้อะไรกันเลยจนพอถึงซีนนั้นนะถึงจะได้แบบว่า คุยกันเยอะหน่อยก็พี่คะเป็นยังไงเออแบบว่าเป็นยังไงอะไรมาบ้าง แล้วก็มีอีกซีนหนึ่งที่ได้นั่งคุยกัน ก็ตอนนั้นก็คือเขาก็ไม่ได้อัดว่าเราคุยอะไรกันเราก็คุยไปเรื่อยๆว่าทำความรู้จักกัน ก็เป็นซีนที่ทำให้เรากับกับพี่เพลง เอ็ม วี เนี่ยได้คุยกันได้เป็นแบบว่าแสดงความรู้จักกันค่ะ
โอเคครับสุดท้ายก็ฝากผลงานและช่องทางการติดตามหน่อยครับ
ค่ะก็ฝากผลงานนะคะสำหรับหนูนะคะซิงเกิลแรกในชีวิตเลยปากดีไม่มีที่ไปนะคะฝากหนูตัวเล็กๆดำๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะฝาก Very ที วี ด้วยนะคะยังไงก็ช่วยดันเพลงหนูด้วยนะก็สำหรับช่องทางการติดตามนะคะ true music dot com นะคะแล้วก็ iTunes เนี่ยโหลดได้แล้วทั้งอัลบั้มเลย เอ เอฟ สิบเอ็ด Months ค่ะนะคะแค่ไม่ใช่แค่ เอ เอฟ สิบเอ็ด ก็เป็น เอ เอฟ รุ่นพี่ทุกๆคนเลยนะคะดูได้ใน true music dot com เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีเพลงที่ดีใหม่ๆเพราะๆแล้วก็เหมาะกับใครหลายๆคนเลยยังไงก็ติดตามดูได้ฝากศิลปินจากค่าย True Fan ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
มี ไอ จี ส่วนตัวอะไรไหมครับ
ไอ จี ส่วนตัวค่ะอ่ะ ไอ จี ส่วนตัวนะคะลีน้ำ L E E N A M M นะคะลีน้ำ Twitter ก็น้ำ underscore เอ เอฟ สิบเอ็ด นะคะถ้าใครเข้าไปเนี่ยก็หา hashtag ก็น้ำคนสวยค่ะหรือว่า hashtag เอ เอฟ สิบเอ็ด ก็จะเจอหนูเองค่ะ
โอเคครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ฮะพี่หนูพูดใหม่เหรอ
สาวครับ